อะโลคาเซียแจ็คคาลิน
แจ็ค
ถูกไหมพี่อันนี้ตัวน้อยของพี่มีจำนวนอยู่แล้ว อันนี้ราคาประมาณไหนครับพี่เนี่ย
ขายอยู่ก็พันครับ
พันเดียวเอ๊ะเท่ากันหมดป่ะล่ะพี่
แล้วกันหมดครับ
แจ็คคาลินมันต้องเขียวปัดเลยนะ แต่ตัวนี้ผมว่า
ก็แล้วแต่ลาย
เออแล้วแต่ลายแต่ผมมาชอบลายสีแบบอย่างเงี้ย มันเห็นมันเห็นไอ้เส้นฝอยชัดดีผมว่า พันเดียวเหมือนกันพันเดียวหมดเลย หรือว่าราคาอย่างต้นใหญ่ราคาแพงแพงกว่าพี่
นี่คิดให้ราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวเลยใช่ไหมพี่
ลูกค้า
มีตลอดเลยเนาะของพี่เนาะแจ็คกะลินเนี่ยเนาะ โอ้หนึ่งพันบาทลายสวยๆประมาณสองก้านนะพี่นะทุกต้นเลย เล็ก
สองถึงสาม
สองถึงสามเล็กใหญ่ก็มาเลือกเอาใครมาไวก็ได้เลือกก่อน
ได้ก่อน มีไซส์เล็กไซส์ไล่ขึ้นมา
<laughs> ครับอย่างยังเล็กสุดอย่างนี้ขายไง
พันห้า
หนึ่งก้านนะพี่นะ
ครับ
อันนี้เป็นไม้อะไรพี่
ใบมันเล็กด้วยมันก็ราคาตามใบ
อันนี้วางข้อเหรอพี่หรืออะไรอ่ะ
บางข้อครับ
ครับ
ข้อใบ ถ้าใบใหญ่ขึ้นมามันก็จะราคาขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ อันนี้พันห้าอย่างต้นต้นใหญ่ไล่ไปยังไงพี่
นี่ก็สองพันแปด
สองพันแปดต้นนี้นะพี่ใช่ไหม
ครับมันแตกก็สองใบแล้วอันเนี้ย
ครับ
แตกออกมาสองใบ
อืมข้างหลังเหมือนกันนะพี่
เหมือนกันครับ
สองพันแปดแต่ข้างหลังสวยนะผมว่านะ ลายมันสวยเลยวะพี่ สองพันแปดพวกนี้ก็จับต้องกันได้หมดแล้วนะพี่แบบตัวน้อยหน่อยใช่ไหมพี่
ตัวน้อยหน่อยราคาก็น้อยลงมานิดนึง
มันจะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองถูกไหมพี่
ใช่ครับแต่เบอร์หนึ่งแต่ไม่ไหวแพงมาก
ครับ เบอร์สองก็เอื้อมเอื้อมได้หน่อย
เบอร์สองก็ยังพอเอื้อมได้
ก็ใบขนาดนี้เนาะประมาณหนึ่งข้อสามข้อนิ้วสามข้อนิ้วยาวประมาณนั้น แบบต้นน้อยๆพยายามเอาไปลองเลี้ยงอันนี้ราคาประมาณไหนพี่
ก็อยู่ที่หกพันห้า
พันห้าเบอร์สอง
เบอร์สองครับ
ครับปูมะละกอด่าง ชื่อชื่อภาษาอังกฤษอะไรนะพี่เนี่ย ไม่รู้
อ่าอะไรตุ้มๆนะ
ผมมาจำ อืมว่าจะสวยนะพี่มันด่างสวยนะ เหลือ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 เท่าไหร่นะครับอันเนี้ย
อันนี้ก็เหลือประมาณหกพันห้า
หกพันห้าด่างสวยเลยแต่อันนี้มีต้นเดียวพี่ใช่ไหม
ต้นเดียวครับ
สามใบหกพันห้า อืมสวยสวยพี่
ครับ
black stem อะไรนั่นใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่
บอลกระดาษดำด่าง ช่วงนี้มันรู้สึกว่าเขาฮิตเล่นกันเหมือนกันนะตัวนี้รู้สึกว่าหลายๆร้านเลยอะ
อุ้ยตอนก่อนมันแพงมาก
ครับ
แล้วตอนนี้ราคามันก็ลงมาซึ่งซึ่งแบบว่าถามว่าจับต้องได้
ครับ จับได้หน่อยนะพี่ ครับแต่ก็ยังสูงกว่ากระดาษด่างอยู่เพราะว่ามันทำยากอยู่นะพี่นะ
ครับ
เพราะผมชอบหลังใบเหมือนกันพี่สวยมากแล้วคือ ใครที่แบบว่าชอบดำๆเนี่ยหลังใบนี่คือแบบ อืมอย่างสวยเลยอะยังไงนะพี่ต้นนี้ยังไงนะครับ
อันนี้ก็ผมเปิดแค่หกพันห้า
หกพันห้าแต่ต้นใหญ่นะผมว่าใบใหญ่นะพี่
ต้นใหญ่ครับที่อื่นเขาเล็กกว่านี้เขาก็หกพัน
เล็กๆหน่อยนะพี่นะ ก็ตามราคาก็ไปตามคุณภาพนะพี่นะ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็มีหลอดหนึ่ง แล้วก็มีหลอดหนึ่งใช้เป็นไรพี่มะพร้าวอย่างเดียวเลยเหรอใช่ไหม
ใช่ครับดินดินใบก้ามปูผสมเปลือกมะพร้าวสับ
ใบก้ามปู อันนี้ไม่คือไม่ร่อนนะใช้ใบใช้ใบเลยนะพี่เนาะ
ใช้ใบครับ
นี่พี่
ไซส์เล็กก็ตอนนี้เหลือพันห้าเอง
ยังไงพี่ <chuckles> ผมว่า <chuckles> โคตรน่าจับต้องเลยนะ โอ้สวยเลยนะ
ตอนนี้จับต้องได้หมดเลย
โตไวนะมันมันโตไวพี่นี่นะ
ก็
ระดับหนึ่ง
ถ้ามันเล็กๆมันช้าพอรากมันเดินแล้วอะไรแล้วมันก็จะเริ่มเร็วแล้ว
ครับ เปลี่ยนกระถางช่วยนะพี่
ครับ
อันนี้พันห้า
ครับ
เออพันห้านี่ใครเอาเอาไปลองเล่นได้เลยนะผมว่า อะโลคาเซียหูช้างดังเลยสองสี่ สองสี่หกประมาณเจ็ดเก้านะพี่นะ
ครับ
อืมสามพันห้านะพี่
สามพันห้า
สามพันห้า
ต้นใหญ่นี่ห้าพัน
สูงสูงอยู่เหมือนกันนะอ๋อห้า
มีลูกให้แล้วด้วย
ห้าพัน
ไม่แพ้กัน
อืม มันจะใบใหญ่กว่าเยอะเลยอะ
ใหญ่กว่านะเป็นแม่พันธุ์เลยมีลูกแล้ว
ครับ
ไม่เคยรื้อไข่
ครับ ใบใหม่ก็สวยนะพี่
ใช่ครับปราโมทครับ
ครับช่องทางติดต่อหน่อยพี่
ช่องทางติดต่อที่ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
เก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
ห้าห้าหกสี่
ห้าห้าหกสี่เป็นเบอร์ไลน์ด้วยใช่ไหมพี่
ครับ เป็นเบอร์ไลน์ด้วยครับ add มาได้เลยครับสอบถามราคาได้หมด
อันนี้พี่มากี่วัน ครับมากี่วันพี่
ขายอยู่วันอังคารวันพุธวันพฤหัสสามวันครับที่นี่
สามวัน ที่ใกล้ๆกับประตูสาม
ที่สวนจตุจักรตรงใกล้ๆประตูสามครับ
ได้พี่ครับมาทักทายกันก่อนได้เนาะ
ได้ครับ
ได้ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ